ด้านที่สอง ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ผลงานหรือผลการปฏิบัติเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ของครู การจัดการเรียนรู้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนสามารถเข้าใจเรื่อง Compound Words จากกิจกรรม เกม และมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในการทำงานเป็นกลุ่ม กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน นอกจากนั้น นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าออกแบบวางแผน และทำชิ้นงานได้ด้วยตัวเอง ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือผลการปฏิบัติสะท้อนถึงการได้รับการพัฒนาทักษะพื้นฐาน Basic Skills ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะการสื่อสารโดยการอ่าน การพูด การเขียน สามารถนำเสนออย่างเป็นระบบและน่าสนใจ ร่วมกิจกรรมการเรียนรู้อย่างสนุกสนานและมีความกระตือรือร้น มีทักษะการออกแบบและการวางแผนการดำเนินงานเป็นกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่สาม ผลงานหรือผลการปฏิบัติสะท้อนถึงความสามารถในการเรียนรู้ Cognitive Abilities ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน ผู้เรียนมีกระบวนการคิดเชิงระบบ มีความยืดหยุ่น มีเหตุผลในการคิด และเชื่อมโยงถึงสิ่งต่างๆได้ สามารถค้นคว้าหาความรู้โดยใช้เทคโนโลยีหรือแหล่งเรียนรู้อื่นๆ ในการออกแบบนวัตกรรมของตัวเอง เกิดเป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์และสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่สี่ ผลงานหรือผลการปฏิบัติสะท้อนถึงการบูรณาการทักษะในการทำงาน Cross-functional skills ตามวัยและลักษณะของผู้เรียน ผู้เรียนมีกระบวนการทำงานที่เป็นระบบ มีการวางแผนร่วมกับเพื่อน รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน ใช้ระบบการทำงานเป็นกลุ่ม แบบให้เพื่อนช่วยเพื่อน ในการพัฒนาทักษะด้านต่างๆ ไปพร้อมๆกัน และผู้เรียนยังมีการจัดการเวลาที่เหมาะสมในการดำเนินงาน